นี้เป็นครั้งที่25ตรงกับวันที่4ธันวาคม2568ข้าพเจ้าในสมรภูมินัดนขันเขาเป็นวาจ,จาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยา์บูชาแต่องค์พระความปฏิเทราเจ้าองค์หลวงปู่สัมเร็จร์นหลวงปู่คุณเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดาบณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมานุมโมทานาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขอามคุพระคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสารยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจัปวาเลสุอันตราพันชันดุเทวดาสัทธมังโมนีโมนีราชาสาุนันตุสักโมกระทังสัทเทกามีจารุเปกิสีคาราตเตจัลลิเทวิมาณีธีเปรเทศกามตรุวันานเนธ เกหวัตุมิกขเตปุมาจจยันตุเทวะจารัตถราวิสเมยังขันธปนาคาทิทันตาสันติเกยังมุนิวราวัจนังสาธโวเมสุนันตตธรรมสวราการอยมพัทันตาธรรมสวนากาโรอยมพัทันตาธรรมสวนากาโรอยมพัทันตาบทสวดนมัการสิทธิคถา นำโมทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนำโมทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนำโมทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุสวาสัจจกิริยาคาถานัาถิเมสระนังอันยังพุทโธเมสระนังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมหุนุสสะพัตถานาถิเมสระนังอันยังธรรมโมเมสระนังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมหุนุสสะพัตถา นาฏิเมสารนังอันจังสังโฆเมสรานังวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมหุนตุสัพพทาวสุตมหากรุณิกอนาโถติอาทิกาคาถามหากรุณิกอนาโถอัจจะยสภาปานิลังปุเรตวะปรมีสัพาปโตสัมโพเดมุตตมังเอเตนะสัจจวัชนะมหุนตุสัพพุปตะวา มหากรณีโกนาโธฮิตายาสัพพปานินังปูเรตวะปรมีสัพพะปตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวเจนะมหันตุสัพพุปัตถวามหากรุณีโกนาโธสุขายะสัพพปานินังปูเรตวะปรมีสัพพะปตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวเจนะมหันตุสัพพุปัตถวาบทสวดมหาสมัยสูตร เอว่าเมสุตังเอังสมยังะวาสะเกสุวิหารติกเปรวัตุสมิงมหาวเนมาตาปีกุังเขนั้สัดทิงปจมัมตเีหีปีกุศลตรสัพเพวาวารันเตหีอาศัยจารโอตราตูหิเทวตาเจพุยยนสันิปฏิตาหนตีพระววนตันัศนายปกุังกัญจาตะโคจตุนังจตุนังสุทาวาสกาจิกานังเทวานัง เอตัตหสิยังโผลภควาสะเจสุวิหาติกเปรวัตุสมิงมหาวเนมาตาภิปูสังเขนัสสติงปัจมาเตหิภิกปูสเตหิสัพเทเหวะอรหันเตหิทัศหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปฏิตาโหนติภควันตังทสนายาภิกขุสังขันจายานโนนามยามภิเยนะภควาเตโนปสังกเมยามาอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปจเจกคาถาภาเสยามาติอัตหตาเทวตา เสยะธาปินามาภารวาปุริโสสัมมันจิตังวาภาหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวาภาหังสัมมินเจยะเอวเมวาสุทธาวเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควัโตปุรุลโตปาตุรหังสุอัตโคตาเทวตาภควัตตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตังสุเอกมันตังติตาโคเอกาเทวตาภควัตโตสันติเจยบังคาทังอภาสี มหาสมโยปวานาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหายิบังธรรมสมยังทักกิตาเยวะอราจิตสังคันติอัตโขอราเทวตาปะกัวโตสันติเกยิบังคาทังอภาสิตตัตราภิกโวสมาระหังสูจิตตังอัตโนชุมกลังสุสาลธิวานตานิคาเหตวายินสยานิรักขันติปันทิตาติ อัตากโคอปปาราเทวตาพระวโตสันติเกยมังค่าทั้งอภาสิเจตวาขีหลังเจตวาปรีฆังอินทขีหลังโอหะจำมามีชาติจารันติสุธาวิมาราจขุมมัตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตากโคอปปาราเทวตาพคะโตสันติเกยมังคาทั้งอาภาสิเจเกติปุตังสระนังกตาเซนตเตขมิสันติอปายภูมิง ปหาญมนุสังเทหังเทวกายัมปริภูเรสัติปิอาจโคภคกวาปิโกอามันเตสิเจปุเยนาปิคเวรัสสจูโดขทาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติระธาขตังทศนายาปิโกสังกันจาเยปิเตปิคเวเฮสุงอติจตุมาตารังราอาลัันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภักวันตานังเอตัประมาเยวาเทวตาสันนิปติตาเฮสุงเสยยธาปิไมหังเอตระหิเจปิเตปิคเวปวิสันติ อนาคตะมัทฐานังอรหันโตสัมมาสัพุตตาเตสัมติกภควันตานังเอตระปรมาเยวเทวตาสันิบติตาภวิสันติเสยธาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามีภิกเวเทวกายานังนามานิกิตติสามีภิกเวเทวกายานังนามานิเทศิสามีภิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนารสาทุกังมนาสิกโดถาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิขุภควันโตปัจจโสสุงภควาเอตระโวจั สีโลกัมมนุกัสสามิยัตถาภูมิตรัสสิตาเยสิตาคิริคัปพรังปะหิตตาสมาหิตาปุโรสีหะวัสสลีนารมหัมสาปิสัมุโนโอทรรมราสาสุทธาวิปัสสนัมะลาวิลาภิญโยปัจจสัตเตยจตวาวนิกาปิตวัตเวตโตอามันตะจิสัทธาสาวุเกสาสเนรัตตเทวกาญายาปิกันตรเตวิชานาระิกกวเตจ้าตปะมะกะลุงสุตวาวุตรสาสันัง เนสัมปาตุระโหยานังอมโนุานัทธสานังอเปเกีสตัมัตถะคุงสหัสังอธัสสัตติงสตังเอกีสหัสานังอมโนุานัมัตถาสุงอเปเกนันตมัตถะคุงทิสาสภาพุทธาหุงตันจะสะพังอภิญญาญาบววคิตตวานะจักุมัตโตอามันติยิสธาสาวเกาสเนีระเตเทวกายาอภิกัตตาเตวิชานาตปิกวโวเยวหังกิตยิสามิขิลาหิอนุปปสโต สัตจะสหัสวยค้าปูมาคาปีดาวดวอิติมันโตจุติมันโตวันวันโตยัสัติโนมทามนาอภิกรรมุงวิคูลังสมิติงวนังสัะสหัสเซชัตสหัสสะเหมาวัตายาคานันโตวันิโนอิติมันโตจุติมันโตวันวันโตยัสัติโนโมทามนาอภิกรรมุงวิคูลังสมิติงวนัง สัตยาคิลาติสหัสยาคานานาตวานิโนอิติมันโตจุติมันโตวนาวันโตยะสัตยนโมธรรมนาอภิกรรมุงพิภูนางสำมิติงวานังอิเจเตโสลัสสหัสยาคานานาตวานิโนอิติมันโตจุติมันโตวนาวันโตยะสัตยนโมธรรมนาอภิกรรมุงพิภูนางสำมิติงวานังเวสามิตาปัจจัตสตายาขานานาตวานิโนอิติมันโตจุติมันโตวนาวันโตยะสัตยนโมธรรมนาอภิกรรมุงพิภูนางสำมิติงวานัง กุมพิโลราชคายโกเวปุลสานิเวสนงังปิโยนังสัตตาศาสตังยังานังปายุรุปัสติกุมพิโรราชคายโกโซปากษาอิติงวันังปุริมันจติสังราชาตตาลัตธโภปัสสติคันธปานังอธิปติมหาราชายะสัติโสปุตตาปิตาสภา,าวะโยนะมะมหาภะไรติมันโตชุติมันโตว,วนาะมันโตยะสัติโน โมทามนาอภิกรรมุงพิโคนังสมิติวนังทักิรันจติสังราชาวิรุณหตปภาสาสติภุมพันนาังอธิปติมาราชยสติโสปุตตาปิตัสภาโวทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยศสจินโมทรมนาอภิกรมุงพิขูนังสมิติวันังปฏิมันจติสังราชาวิโรปโปัสสาสตินาคานังอธิปติมาราชยสติโสปุตตาปิตัสภาโวทนามามหาพรา อิต <cin> ิมันโตชุติมันโตวันลวันโตยสัตยโนมหรมนาภิกมุโมกขุนังสมิติงวนังอุตรันจัติสังราชาคูเวโลตปัสสะสติยคานังอาทิปติมาราชายสติโสปุตาปิตตสภาววนจานมามหาภราอิติมันโตชุติมันโตวันละมันโตยสัตยโนมหรรมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาติสังถตาราโธทากิเนรวิรุณโกปัชิเมรวิรูปโกคูเวโลตันธิสังจตาโรเตมหาราชา สัมมันตาจัตุโรทิสาทันทัลมนาอั้ังสุวะนิกาปิดวัตเวเดสังมายาวิโนทาสาปุวันจานิกาสัามายาขุเตนุเวเดนุวิปุจวิปุจละสหจันทโนกามเสโทจักินุมันทุนิมันทุจัปานโทโอปามันโยจเทวสุโตจมาตลิจิตเสโนจคกันทโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสีโขเจวะติมพระดูสุริยวัา าสาเอเตยันเจจาราชาโนพันธภาสาราชุปีโมทามนาอภิกรมุภพิกูนางสามีติงวันังอาทาภูนาภาษานาคาเวสาลาศาสักากรรมพลัสตาราภูปายาคาสายยาติพยามุนาตตาราธาจาภูนาคาญาสิโนเอลาวันโนมหานาโพโสปาขสามีติงวันังเยนาคาราเชสาราหารันติทิพาติชาปักิีวิสุทธจักูเวหายาสาเตวนามัจปัตตา จิตตาสุปันนาอิจเตสนามังอภยันตธานาคาราชานามาสิตุปันนาโตเขมมังกาสิปุตโตสัญหาหิวาจาหิวปหายตานาคาสุปันนาสารณะมะกังสูปุตัาจิตตาวชิระหตเทนะสัมโมทังสัมโมทังอสุราสิตาปัตโรวาสวัเสเตอิติมัตโตยาสัสิโนการะกัญชามหาพิสมาอัทุอสุลาธนาเวคาสาเวปจิตติสุจิตติจะพาราโทนมมติสหัสตัญจาริปุตตานังสัเพเวโรจนามกา สันนายทวารปลินเสนังลังูพัตมุปาขมุสมโยธานีพัดตะเตปิโกนังสมิติงวนังอาโปจเทวาปัทถวีจเตโชวาโยตถธาขมุงวาลุณาวาลุณาเทวาโสโมจายสัสสาสหเมตากรุณากัจิกาอภูเทวายาสสิโนทเสเตทัสตากายาสเพลานัตตวานิโนอิติมันโตจุติมันโตวันนาวันโตญาสสิโนมธทัมมานาอภิกรรมุงภิกขกนังสมิติงวนัง เวนดูจตเทวาสหาริจอาสามารถจตเวยามาจันทสุปริสาเทวาจันทมาคูปุราคิตาสุริยสุปริสาเทวาสุริยมาคูปุราคิตานักขานิปุรากิตวาอาคูมันทะวราหกาวสุนังวาสาวเสโธสักโอปาคปุรินทัตโธทเสเตทสทากายาสเปนานตวันิโนอิทิมันโตยุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนมัทธมนาอภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวะนะ อาทาคูสาภูเทวชาลาะมะคิสิคาริวาอลิทากาจโรชาจะอุม,มาปุปติภาสิโนวัดลุนาสหาธรรม,มาจะอัรุตาจะอเนชกาสุเลยยาุกิราอาคูอาคูวาสววเนสิโนทัเสเตเทัสรากยายาสัพเพนารตะวานิโน อิทธิมันโตชุดีมันโตวนละมันโตยศสัตยโนโมธรรมะนาอธิกรรมมุภิคุณังสัพปิทิงวนาสัมนานะมหาสัมนานะมนุษย์สามนุสุตมะกิทาปุโรสิกาอาภูอาภูมโนปุโรสิกาอาทาภูอโยเทวาเจจโรหิตวาสิโนปราคามาปรากขาภูเทวายยศสัตยโนทมทเสนเตทสัตถากายสัพเพนานันตะวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันละมันโตยศสัตยโนมธรรมะนาอภิกรรมมุภิคุณังสัมปิติงวนัง สุกากะลุมหาอะลุณาอาภูเวฆนาสาสหะโอทาตะไคหาปาโมหาอาภูเทวาวิจักขตาวิจักขานาสัทธรรมตาหาราคาชามิสการเจตยัสสิโนต่นนอยังอาคาปัจุนโนโยติสาอภิวัสติทัศเศรษฐาสทากยาสัพเพนานาตะวันนิโนอิติมัตโตจุติมัตโตวันนามตโตยวัสสินโนมุธมานาอภิกขะมุงภิกขุนางสมิติงมานัง เกมียาตุสิตายามากัฏฐาน迦ยสัสสินโนสัมปิตกาลามาเสถาโชตินามาจาสาวานิมานารติโนอาคูอาทาคูปะนิมิตาทัศเจตทัศตากายาสภินานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสินโนมหามนาพิกมุงพิกูนางสุปติมวัง เเตเทวานิกายสัพเพนานันตวรนษนิโนนามัวายณ์นาอาคันจุเยจันเยสัทิสาสหะปวุทธชาติมักคีรังโอคติณมะนาสวังทักเขโมะตะดังนาคังจันทังวะอสิตาสิตังสุพัมมาปรมัโตจะปุตตาอิทธิมาโตสหสันนังกุมารโอติโสจ่สโสปาขาสามิติงวังสหัสสุพัมาโดกาณังมหาพัมมาพิติทติอุปปันโนจุติมัโต มิสมากายโยยัตสิโสทเสธาอิสราอาคูปเจกวาสวัตติโนเตสันจะมัจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเดจัสเพอภิกันมเตสินเทเทเวสพามาเกมาลาเสนาอภิการมิปัญสักนาสามัญที่ยังเอถาขนาาถานธาราเคนาปันธามัตถุวสะมันตาปริวารเดถามาโวมุติทถโกทีินังอิติตตถามาเสโนกันหาเสนาอภปสัจิปานินาตระมาหะจัสรังกตะวานัเรระวังยถาปวะตสโกเมโคธนา ยันโตสวิตุโกตัานุปจุทาวัติสังขุโตอาศัยยังวเสตัญจัสมังอภิญญาโยวังคิตตวานะจักกุมารโตอมัตอิสัทาสาวเกีสัสสเนระเตมาราเสนาอภิกตตาเตวิชานาถภิกโวเตจะอาตปปมัตกลุงสุดวะพุทธศาสนางพุทธศาสนานางวิตรารเกหิปะกามุงเนสังโดมามปิอินจายุงสเพวิชิตสังฆามาปยาติตายสัจิโน โมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติบทสวดจุลละชัยยะปกรณ์นโมเมพุทธเตชะสา,ารต,ตรัตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิประสีเทวานารายะประเมสุลาสิทธิพมาจะอินทาจัจัดุโลกาคำพีรักกาสมุธาปูดงคังคาจัส,าสามาจะสมามชัยยะประสิทธิพวันตเต ชยะชยะธรณีธรณีอุทธิอุทธรีนาทีนาทีชยะชยะข้าคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนณะเมรุราชาผลนรชีชยะชยะคำพีละสองพีนาเขียนทนาคีพิสาจัปูตการีชยะชยะทุนนิมิตตาโดคีชยะชยะสิงคีสุธาธาน้มุขชาชยะชยะวรุณน้ามุขสาตาชยะชยะจังปาที่นาขากูรักันทุกชยะชยะข้ชกุลนาตุรง สุก่ละผู้ชงสีหาพยาปตีปาชยะชยะวรลุนนมุขยาตาชิตาชิตาเสนนาลีปุนาสุดที่นรดีชยะชยะสุขาสุขาชีวีชยะชยะธรณีตะเลสัทธาสุชยาชยะชยะธรณีสารติงสัทธาชยะชยะมังกราตรัญญาพระวัเกชยะชยะวรลุนนยเกชยะชยะลักเกษสุระผู้ชเตชา ชย่าชย่พัมเมียนทัคนาชยะชยะราชาที่าชศาสชัยชยะชย่ปัทวิงสับพังชย่ชย่าอรหันตาปเจกับพุทธสาวังชย่ชยะมเหสุโลหาโลฮาลินเตวาชย่ชย่พัมมาสุราโขชย่ชยนาโควิรุณโกวิรูปัคโขจันทิมาระวิอินโทจเวนะเตโยจักุเวโรจัจกุเวโลวะลุโนปิ จะาพิวายโจจปาชุนโหกุมาโลทตาราทโกอัตตารสามมหาเทวาสิธิตาภาษาอาทโยอิสีโนสาบกาสาภาชยะรามโอภวันตุเตชยะธรรมโมจัสโคจะทาสปาโรจัชยกังเอเตนะชยาเตเชนะชยาโสธีภวันตุเตเอเตนะภุตเตเชนะโหนตุเตชยามังคลัง ชโยปิพุทาสาสิริมัตโตอยังมาลาสาจปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยาตถาธัมมะขณามเหสีโนชโยปิปุทธาสาสิริมัตโตอยังมาลาสาจปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยาตถาอิมทังขณามเหสีโนชโยปิพุทธาสาสิริมัตโตอยังมาลาสาจปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเต อโมทิตาชยาตถาเทวคณาเมหสิโนชโยปิพุทธศาสสิลิมโตอยังมราสาจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพทิมันเตปโมทิตาชยาตถาสุปันนคณาเมหสิโนชโยปิพุทธศาสสิลิมโตอยังมราสัจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพทิมันเตปโมทิตาชยาตถานาคคณาเมหสิโน ชโยปิปุตรทศศิริมโตอยังมาราศาจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพทิมันเตปโมติตาชยาตถาสพามคนามาเฮสิโนชยันโตโพธิยามเลสักยานังนั้นทิวัฒโนเอวัตวังวิชโยโหหิชยาสุชยามมงคาเลอปลาจิตปัลังเกศิเชปชาวิโขคาเลอปิเชเกสพปุจานังอาคัปโตปโมทิตุนากตังสมังคลังสุปะาตังสุขที่ตังสุขโนสมุโต จัตสูดิตทั้งพมจาริสุปทักษีลังกายกัมมังวจากัมมังปทักษีนาปทักษังมโนกัมมังปนิทิเตปทักษินาปทักษีนานิกัตะวานารพันตเถปทักษีเนเตอัฐราชาสุกิตาวิลุณหะพุทธศาสเนอโรคาสุจิตาโหตาสหสะสัพเพหิยานติภิสุนันตุโบนโตเยเทวาสมิงถาเนอธิขตาทีขายุกาสะตาโหตุสุจิตาโหตุสัพพาปารักขันตุสัพพสัตตานัง รักขันตุชินาสาสนังยากาจิปัตทนาเตสังสะเภปุเรนตุมโนระธายุตตะการเรปวัสังตุวัดสังวัตสาวลาหกาโลคาจุปัตถวาเตสังนิวาเดนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยาถาละหังบทสวดธรรมะนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสัมยังภะกวา สาวาติยังวิหารติเชตวเนอนากปินทิกัสอาลาเมตตาราโคภคกวาภิกขุอมันเตสีภิกขโวติพระธรเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตถวจ่าอุปาทาวาภิกขเวตถาตานังอนุปาทาวาตถาตานังติตาวสาธาตุธรรมมัทิตาธรรมะอิยามตาสัพเพสังฆาราเนจติตัง ตถาคตอภิสามภูจติอภิสเมติอภิสัมภูจิตตวะอภิสเมตตวะจิคติเทเสติปัญญะปัญญเปติปัตถเปติวิวารติวิภาชติอุตานีกโรติสัพเพสังขารานิจาติอุปาทาวาทิคเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังติตาวสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังขาราดูคาติตังตัตถาคตโอภิสัมภูจติอภิสเมติ อภิสเมติอภิสัมภุชิตตวะอภิสเมตวะอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตเถเตติวิวาติวิภาชติอุตานิกระโดติสัพเพสังขาราทุคาติอุปาทาวาภิกเวรธาตานังอนุปาทาวาธาตานังติตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมานาตติตังถาตโตอภิสัมภุชิติอภิสเมติอภิสัมภูชิตตวะอภิสเมตวะ อาจิกติเทเสติปัญญเปติปัททะเปติวิวาตติวิภาชติอุตานีกโรติสัพเทธรรมาราตาติอิธรรมโวจะภาควาตตมานาเตภิกูภาภะควาโตสาศีตังอภินังคุนเตีบทสวดพัทเทกรัตคาถาแปลอตีตังนาวาขเมยยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตางคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพระวงค์ถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยถาตีดำบางทีนันตังอับปันดันจะอนากตตั้งสิ่งเป็นอดีตก็ลาไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตราถาปาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตวิธามานุภูหะเยผู้ใดเห็นธรรมอาจเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งงงาะเงนขรนแกนเอาคนพ่อผูในการเช่นนั้นไว้อาจเยวากิจจมาตรปังโกชัญญามนังสุเบความเปลี่ยนเป็นกิดที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม่พรุ่งนี้ นาหิโนสังคารันเตนะมาหาเสเนานามัจุนาเพราะการผัดเพียนต่อมัจุราซึ่งมีเสนามากก็ไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงาหรัตตมัตตันทิตังตังเวะเทกตัตโตติสันโตอาจิกเตมุนิมุนีผู้สงบเพื่อมเก่าเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจค้านทั้งกลางวันกลางคืนมาผู้เป็นอยู่ได้เพียงราตีเดียวก็น่าชม อสวดธรรมะสังเวคปัจเวคณะแปลสัพเพสังขารานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรปธทรมนานธรทมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรปธทรมนานธรทมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นผู้ผนยาเพราะเกิดขึ้นแล้วเจ็เจ็บตายไปสัพเพธรรมานัตตาสิ่งต่างหมายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อาทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามลริตพังอเราจะปตายเป็นแท้มรณะปริโยสาหนังเมชีวิตตั้งชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เทียงมรณะเมนิยตั้งความตายของเราเป็นของเทียงวัตะคนที่จะสังเวทอยังกายโยจีร่างร่างกายนี้มีได้ตั้งอยู่นานเปตวิญญาโนคันปัสจาวิญญาณ สุโคอันเขาทิ้งเสียแล้วอทิเสสสติจากนอนทับปาท่าวินงซึ่งแผ่นดินกะลิงข้าล่างอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนีรักทั้งหาประโยชน์ไม่ได้อันิจจาวรสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเนาอ,อุปาทวายธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิตวานิโรจนติอันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตซังอุปาสามโมสุโค ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรดิจาสัตว์ทังหลายทั้งพวงกำลังตายอยู่มะลิสูจามาริสาเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เทวหังมาริสาเมเราก็จับตายอย่างนั่นเหมือนกันนัตติเมเอถาสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตาอย่างกินจิกยังกินจิกกุศลังกรรมมังสเพยิพัติยิกระตังบุญงโนอนุมโมทันโตสุนันโตโพโตเยเทวาสังทิานในอธิขตาธิกาจุกาสตาห์นโตสุขิตาห์โหนโตทุขาประมุญจันโตมาตาปิตาสุขิตาหโหนโตทุขาประมุญจันโตสพเพยาติกาสุขิตาห์โหนโตทุขาประมุจจันโต สัพเพอาจาริกาสุขิตาหุ่นโตทุกขาปะมุนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตตาสุขิตาหุ่นโตทุกขาปะมุนจันตุสัพเพอาจาริโยปัชชายาสุขิตาหุ่นโตทุกขาปะมุนจันตุสัพเพนักตาสุขิตาหุ่นโตทุกขาปะมุนจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหุ่นโตทุกขาปะมุนจันตุสัพเพสามาตินังสมิชันตุโวบโสดา บูชาหลวงปู่ทวดนะมโมโพธิสัตว์ตัวอาคันติมายะอิติภควานะมโมโพธิสัตว์ตัวอาคันติมายะอิติภควานโมโพธิสัตว์ตัวอคันติมายะอิติภควาปฏิทานคาถาญาเทว,วตาสันติวิหารวาสินีทูเปฆเลโพธิคเลเต,ตหิงเตหิงตาธรรมทานลนภาวนตูปุจิตาสติงกรลนเตถาวิหะมันตาเร เทลาจัมัญชานาวกาจะบิกขบวสาลามิกาธนาปฏิอุปัสการามาจะเตสานิฆมาจีศสลาสปานาปูต้าสุขิตาภวันตุเตชาลาปูชัยปิจารณาสัมบวาสังเสรดชะตาทวบปปาริกานิยานิกาธรรมาวลังปฏิจิเตสเพปิทุขัสสการตุสังขายังทัตุกิลังสตังธรมโมธรรมัตถราจปุขาราสังโฆโหตุสมโควาอัตฐายาจิตายาจามีลาภตุสัทธมโมสเพปิธรรมาจาริโนวทิงสัมปาปุเลยามา รมเนอริยปเวจิเตปสันนาหนตุสเปริปานิโนอุทธสาสนีสมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตูวติปาวยาสตานังสมิทังเนตุเมธนิมตาปิตาจัตรัชังจังลักขันติปุตตะกังเอวังทมเนลาชโนปังลักขันตุสัปตาเทวตาอุโยชนะคาถาบทส่งเทวดา ธุกปัตตาจนิทุคาพยาปตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหงตุสัพเพปิปานิโนอยตาวตาจามเหหิสัมพะตังปุญญสัมปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติสิทธิยาธนังทัตันตุสัตยาสีหลังละขันตุสัตตาภาวนาปิรตตาหงตุขันชันตุเทวตาคตา สุ망คะระคะถานตุ Star สัพพังสุงคลังระคันตูสาปเทวัตาสพพปุถานุภาเวนัสโสติโหนตูนิลันตลังโหนตุสัพังสุมงคะลังระคันตูสาปเทวัตวัติสาปธรรมานุภาเวนัสโสติโหนตูนิลันตลังโหนตุสัพังสุงคลังระคันตุสาปเทวัตวัตาสาปสังฆานุภาเวนัสโสติโหนตูนิลันตลัง สัพเพบุทธาพระปัตาปาเจกนันจะยังพลังอรันตานันจตเตชนะลักขังปัญธามิสัพพโซสัพเพบุทธาพระปัตาปจเจกนันจะยังพลังอรันตานันจตเตชนะลักขังปัญธามิสัพพโสสัพเพบุทธาพระปัตาปาเจกนันจะยังพลังอรันตานันจตเตชนะลักขังปัญธามิสัพพโซสัพเพบุทธาพระปัตาปาเจกนันจะยังพลังอรันตานันจตเตชนาลักขังปัญธามิสัพพโส สัพเพบุทธาพระปัตปตาปเจกนันจะยังพลังอรันตานันจดเจชนาลัขังปัญธามิสัพพโสสัพเพบุทธาพระัตปตตาปเจกนันจะยังพลังอรันตานันจดเจชนาละขัางปัญธามิสัพพโสสัพเพบุทธาพระปัตปตาปเจกนันจะยังพลังอรันตานันจดเจชนาลัขังปัญธามิสัพพโสสัพเพบุทธาพระปัตปตาปเจกนันจะยังพลังอรันตานันจดเจชนาลักขัางปัญธามิสัพพโส สัพเพพทธาพระรัตาปฏเจกันนั้นจะยังพลังอลังกานั้นจะเเตชยนะกลักพันธันธามีสัพพระโสดด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสารยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอนมก้าทิศวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเร็จพระนางเจ้าเศรษฐกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้สดเ็จสู่สวรรคาได้ ขอใน,นสรงแห่งบุญบุญลนน้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข้วค่า,าปลอดภัยจากทุศกศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งไรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสมาอาชีพบรนชอบทมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงในความดีงามตลอดกาลและนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนานสาธุการในบุญกุศลนี้ ปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมสมานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อมงู์ผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทิน